มันบออนงไลตอนที่สี่นี้เป็นเริ่มที่สิบห้าก็ยังเป็นวันขึ้นเจ็ดเอ่อเป็นวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกเพราะว่า บันทึกติดต่อกันสําหรับตอนนี้ก่อนที่จะมาพูดก็พอดีเสียงโทรทัศน์บอกถึงเรื่องไหลาตายเรื่องไหลาตายนี่เป็นการแก้กันขนาดหนักทั้งทางราชการบ้างทางหมอดูหมออมอพยากรบ้างก็ยังไม่พน้พนเพราะมันเป็นกฎของกรรมเรงความว่าทุกอย่างถ้าเป็นกฎของกรรมก็ต้องปล่อยไปตามกรรม ไม่มีใครสามารถจะห้ามได้วันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องอะไรดีมาคุยกันถึงเรื่องป่าศรีประจันต์ต่อไปแปลว่าในตอนที่สามได้พูดถึงการได้พูดถึงเรื่องของวันแดดมาวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก วันนี้ก็มาพูดทั้งขึ้นที่ห้าค่ำเดือนหกของพระป่าศิบจันทร์พอวันรุ่งขึ้นเป็นวันที่สิบห้าวันที่วันขึ้นสิบห้าคำเดือนหกก็มานั่งปรึกษากันสามองค์ว่าวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาเราจะบูชาพระพุทธเจ้ากันที่ไหนเพื่อนทั้งสาองค์ก็บอกว่าการบูชาที่ไหนก็ถึงพระพุทธเจ้า ถ้าว่าเรานึกเห็นเห็นท่านมาไรก็ถึงมานั้นการเห็นบรรดาท่านพุทธบริษัทบางท่านก็บอกว่าอาจจะเป็นพุทธนิมิตบ้างอาจเป็นองค์จริงบ้างก็ทั้งนี้ไม่ขอวิจารณ์ก็ถือว่าแต่เห็นภาพพระพุทธเจ้าได้เป็นใช้ได้จะเป็นภาพเป็นพุทธนิมิตก็ตามภาพเขียนก็ตามภาพปั้นก็ตามเราถือว่านั่นคือพระพุทธเจ้า เพราะจิตเราไม่ติดที่รูปจิตเราติดที่พระพุทธเจ้าหรือธรรมะของพระองค์ก็ขณะที่นั่งเขียนจะนั่งคุยอยู่นว่าเราจะนวัตกรรทํายังไงดีไปวันวิสาขบาูชาเราจะเวียนเทียนเราก็ไม่มีเจดีพเราจะบูชาพระพุทธรูปก็เราก็ไม่มีแล้วก็บูชานึกถึงพระจะนั่งเงยเฉยก็ดูท่ากระไรอยู่คิดว่าเอานี้ดีไหม เราใช้เวลาเราใช้วิชาตุ่มน้ำดีไหมห้องน้ำในตุ่มอาอจะมาสาวองค์ก็บอกว่าแกก็ใช้วิชาตุ่มน้ำก็แล้วกันข้าไม่ต้องข้าไม่ต้องเข้าตุ่มน้ำถามว่าเราจะไปไหนกันดีเขาเลยบอกว่าทางที่ดีก็คือพระจุลามณีเวลานั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งสององค์เขามีความสนใจเรื่องนิพพาน พราะว่าจาสององค์นั้นประเขาปรัถนาพุทธสาวกจาจะมาปรรถนาพุทธภูมิเรื่องนิพพานยังไม่เข้าใจเขาพูดด้วยความจริงใจว่าไม่เข้าใจเรื่องนิพพานจริงๆแล้วการไปไหนได้ก็ไปแค่ยันธพมไม่ถึงนิพพานนี่เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้นะ <c oughs> ก็เป็นว่าตัดสินใจก็ว่าถ้าอย่างนั้นเราไปพระจุลามณี สององค์ก็บอกว่าถ้าเราไปที่พระจุลามณีแล้วเราจะเลยไปไหนก็คุยกันบอกว่าเราก็ไปแค่จุลามณีก็พอเพราะว่าพระที่พระจุลามณีนั่นใช้เวลาหนึ่งวันของท่านเท่ากับร้อยปีของเราเราไปชั่วเวลาประเดี๋ยวเดียวมันก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วไปที่นั่นก็มีแต่ความสดชื่นมีแต่ความเออบื่มมีความปราบรื่มใจ อารมณ์มีแอารมณ์เป็นสุขร่างกายเป็นยังไงก็ช่างหัวมันไปไรเรื่องร่างกายเราไม่เกี่ยวถ้าเราอยู่กับมันเราเกี่ยวเราไปจากมันเราไม่เกี่ยวก็ตกลงก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นป้าเดี๋ยวสัปมาณทมาสามโมงเช้าเราไปกัน <c oughs> ขณะที่นั่งคุยกันอยู่นั่นเอง <c oughs> มันดาท่านทั้งหลาย ก็ปรากฏว่ามีเสือลายภ่ากลอนสองเสืออัตมาจะไม่เรียกว่าสองตัวทั้งนี้ก็เพราะว่าจะเป็นการปรามากครูบาอาจารย์สองเสือ,อย่างสามขุมเข้ามาถ้าทางดุดันองค์อาจมากทําท่าคล้ายว่าจะกินพวกเราเจ้งสามคนเห็นเข้าก็นึกในใจว่าเสือมาแล้ว ทุกวันเราเห็นแต่เพียงเสือปลาบ้างเชื้อดาวบ้างแต่วันนี้เจอลายพาากรอนแล้วก็ยาวมากใหญ่มาก <c oughs> ถ้าแกจะกินเราก็ทุกโซ่าสามคนพออิ่มพอดีพอด,พอดีก็ตั้งทุกคนตั้งใจเลิกพูดตอนนี้เลิกพูดแล้วเพราะอะไรวะเพราะว่าทุกคนยังกลัวตายอยู่ไม่ใช่ไม่กลัวตาย ก็นึกในใจว่าเวลานี้เสือมาถ้าเสือทำร้ายเราเราก็ต้องตายแต่ความตายของเรามีความหมายนั่นคือถ้าเราตายเวลานี้เราจะไปอยู่พรหมนี่ผู้พูดผู้เขียนนะคิดอย่างนี้นะอีสององค์เขคิดยังไงก็ไม่ทราบอีสององค์ดูว่าจะตั้งใจไปนิพพานเลย ว่าผู้เขียนเองไม่เข้าใจเรื่องนิพพานก็คิดว่าถ้าตายเวลานี้เราหยุดพรมทาไมถึงจะไปพรมถ้าว่าเราจะไปชันดูสิตไม่ดีหรือในเมื่อปรัถนาพุทธภภูมิก็มีความรู้สึกว่าชันดูสิทธิมีนางฟ้ามากพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งมีนางฟ้าเป็นบริวารเป็นเหมือนๆแล้วก็สวยสด้วย เรื่องภารกิจความห่วงใยกังวลก็ยังมีอยู่ถ้าป,ประโยรมเราอยู่คนเดียวรมองค์หนึ่งวิมานหลังหนึ่งมีพวมองค์คเดียวไม่มีบริวารสําหรับบริวารก็มีวิมานคนหลังไม่อยู่ร่วมกันเราชอบอารมณ์เป็นสุขเมื่อตัดสินใจแล้วก็จะเริ่มจับอนาปานุสติถ้าเสียก็ย่างสามขงเข้ามา หลับตานึกถึงภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็นเห็นชัดเจนแจ่มใสมากเห็นตามเดิมท่านอยู่กับหลวงพุธคือมหาพุทธเห็นท่านแล้วท่านทรง้ำพระโอก,ก็ชื่นใจคิดว่าเราช่างมันเราานี้กายเนื้อมันจะตายแต่กายที่ไม่ใช่กายเนื้อเราจะไปพรมแล้วเสียงหลวงพุธก็ถามมาบอกว่าไปแค่พรมนะพอใจแล้วหรือ ก็กลับแล้วก็เรียนท่านบอกว่าในเมื่อมาจากผมก็ขอไปผมท่านก็บอกว่าไปช่ำดูสิไม่ดีหรือเป็นที่อยู่ของบริสัทว์ก็บอกว่าผู้หญิงมาก <c oughs> ล้วผู้หญิงที่นั่นก็สวยมากก็เกรงว่ากําลังใจใจะยุ่งกับผู้หญิงมากเกินไปเดี๋ยวกังวลจะมีมากก็ขอไปอยู่พมไปอยู่คนเดียวท่านก็บอกตามใจ <c oughs> นั่งทำสมาธิไปจิตใจจับที่ภาพพระพุทธรูปรูปพระพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่ย่อไม่ไปไหนก็คิดว่าร่างกายมันจะเป็นอาหารก็เสือเวลานี้ก็ช่างหัวมันไม่สนใจแล้วแล้วก็ประกอบกับความรู้สึกว่าคิดว่าดีถ้าตายเวลานี้ดีเราอยู่กับพระพุทธเจ้ายังไงยังไงเราก็ไม่ลงนรกจิตใจชุ่มชื่น ่างคนต่างทําสมาธิกันปุ๊บอีกสององค์เขาโนยังไงอาจจะมาไม่ทราบสักพักใหญ่ๆเสือก็ไม่กินก็ล,ลืมตาขึ้นมาดูเสือนั่งข้างหน้าเฉยๆนั่งมองคนนั้นนั่งมองคนนี้ในเมื่อลืมตาขึ้นมาแล้วก็ถามเสือว่านี่ทําไมแกยึงไม่กินฉันล่ะเสือขยับหนวดขยับปาก แล้วไม่ใช่แยกเขี้ยวไม่ใช่ขยับเขี้ยวเสือขยับหนอนขยับปาก็บอกว่าเสือสองตัวนี้ไม่กินวอยเสือสองตัวนี้อยากจะมารู้ว่าลูกศิษย์ที่ปล่อยเข้ามาอยู่ป่าศรีประจันเนี่ยมันจะมีกําลังใจขนาดไหนมันจะมีความกล้าและมีความกลัวการผิดตัดสินใจผิดตัดสินใจถูกเสียงเสือตัวที่พูดตัวแรกเสียงเหมือนพ่พปานชัด เสือพูดภาษาคนแล้วเสือที่สองก็พูดเบาๆเหมือนเสียงน้องพ่อจงท่านบอกว่าการตัดสินใจแบบนี้นะถูกต้องทุกองค์สององคนะั้นตัดสินใจเพื่อนิพานตรงคราเป็นพุทธสาวกพุทธภูมิเออเป็นพุทธสาวกปัตนาสาวก,กภูมิถูกต้องต้องทําอย่างนี้เล้วนี่ปัตถนาพรมก็ดีถพาะปัตตนาพุทธภูมิ ตั้งใจไปพรมดูลงความว่าทุกองค์ตัดสินใจถูกความกลัวย่อมมีแก่คนทุกคนบุคคลใดถ้ายังไม่เป็นทหานก็ตามยังไม่ใช่พระพุทธเจ้ายังไม่ใช่มาชาช่างอาชามาอาชาในยือไม่ใช่พระเจ้าจักรพรรดิต้องกลัวแต่การกลัวของพวกคุณทุกหมดถูกต้องเป็นการกลัวที่ถูกคือกลัวเสือจะกิน แต่ก็ไม่กลัวในการที่จะไปเป็นพรมไปนิพพานหลังจากนั้นเสือทั้งสองเสือค่อยๆค,ค,คลายตัวเป็นหลวงพ่อปานกับพ่อจงไปในเมื่อเกลดกลายเป็นหลวงพ่อทั้งสองก็กราบลุกขึ้นกราบท่านด้วยความครบรออิ่มใจมือชื่นใจน้ำตาไหลท่านถามว่าดีใจได้อบอกดีใจครับถ่านก็ถามว่าหลวงพ่อเป็นเสือได้ยังไงท่านบอกว่ามาเรื่องของฉันนะ ฉันจะเป็นเสือฉันจะเป็นแมวฉันจะเป็นอะไรก็เรื่องของฉันไม่ตองถามพวกเธอทำตามคำสั่งได้ดีที่สุดแล้วการกระทำของพวกเธอทั้งหมดเนี่ยมันไม่พ้นสายตาของฉันก็ถามว่าหลวงพ่อส่งตาทิพย์มาดูหรือเธอเลยบอกว่างายของฉันมากไม่มีเวลาจะดูพวกเธอแต่ว่าเทวดาวเขาารงาน เทวดารายงานทุเดียบทที่เธอทำเธอจะนั่งทางไหนจะนอนท่าไหนเขาบอกหมดกระรวงความว่าไม่คนสายตาของท่านพระเทวดาบอกท่านก็เลยบอกว่าวันวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาทุกองค์ก็ตั้งใจไปพระจุลามุนีเจดียสถานก็แล้วกันไปตั้งใจที่ฐานว่าจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะได้อรุณจริงเจรงญ ถ้าตัดสินใจอนันพอได้รุนปั๊บจิตมันจะเคลื่อนลงทันทีเมื่อท่านสอนแบบนั้นแล้วท่านก็หายไปเขากราบตามหลังท่านไม่รู้ท่านไปยังไงร่รองรอยก็ไม่มีเงาก็ไม่มีไม่รู้ไม่รู้ว่าหายไปไหน <c oughs> <c oughs> เมื่อเราพ่อเด็งสองหายไปพวกเราก็ดีใจคิดว่าโอ้โหเสือใหญ่นี่จำไม่เลยเมื่อเสือใหญ่เสือลายไพ่กลอนแบบนี้ แต่ว่าเข้ามาขนไม่พองแสดงว่าเสือไม่จริงเป็นเสือป,ปลอมวันนัว่าเป็นนว่า,นนวาท่านสอนแนะนําให้ไปวัจุลามนีเจดีสถานเราก็ไปกันก็ตัดสินใจว่าเราไปกันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องต่าง่าคํ <c oughs> าว่าเดี๋ยวนี้ปับก็ปรากฏเราถึงจุลามนีเจดีสถาน เป็นการอุติริมนุสธรรมไหมท่านผู้ฟังถ้าท่านผู้อา่านเอางี้ก็แล้วกันนะอธิศินสิกขาอธิจิตสิกขา,าทีิปัญญาธิาขาทำเรจครบถ้วนแล้วก็จะไม่มีอะไรสงสัยไม่มีอะไรตำหนิและไม่มีอะไรจะชมจะเป็นอุบเบกขาญาณได้เกลงความว่าขึ้นมาถึงจุรามุนีจิรีสถานสิ่งที่พบ ก็คืออาจจะเป็นพระพุทธเจ้านิรมิตก,ก็ได้หรือพระพุทธเจ้าองค์จริงก็ได้ใครก็ไม่รู้แต่ที่เห็นว่าเห็นว่าเป็นพุทธเจ้าองค์จริงสวยงามอารามมากมีฉาันรางศีรัศมิโอรประการทรงสแสดงวัรรมเทศนาไพเราะมากจับใจชื่นใจการสแสดงวัรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าลีลาไม่มาก สำนวนไม่มากท่านเทศชัดๆเทศตรงๆเทศให้เข้าใจเรื่องขันห้าขันห้าของใครก็ตามไม่มีการทรงตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ชอบใจจริงๆอยู่คำหนึ่งชอบมากเทศทั้งกันนะชอบมากอยู่คำหนึ่งว่าเวลานี้ท่านทั้งหลายท่านที่ตายจากความเป็นคน มาเป็นเทวด,ดาก็ดีเป็นนางฟ้าก็ดีเป็นพรมก็ดี <c oughs> ร่างกายของทุกท่านไม่มีทุกมีแต่ความสุขเพราะว่าท่านนนหลายที่ยังไม่ตายจากความเป็นคนแต่เวลานิทานละร่างกายประกอบด้วยหันห้าใช้อธิษฐานกายขึ้นมานั่งอยู่ที่นี่ร่างกายนี้ก็านก็ไม่มีทุกข์อย่างขันห้าธรรมาดา เป็นร่างกายที่มีความสุขฉะนั้นทอทุกคนจงอย่าประมาทชีวิตจงอย่าคิดว่าเราจะอยู่กับโลกตลอดการตลอดสมัยแต่ยังจงอย่าตัดสินใจตาย,ตายก่อนอายุไขเพื่อตามการเวลาถ้าเวลายังมีอยู่เพียงใดตัดสินใจทำลายกิเลสให้พ้นไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งสก,กายทิฐิ ให้มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรา <valu science> ไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราทำอารมณ์ใจวางเฉยในร่างกายมันจะแก่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของมันมันจะป่วยก็เป็นหน้าที่ของมันเพราะกฎของกรรมมันจะตายก็เป็นหน้าที่ของมันถ้าร่างกายมันตายอะไรที่ไปของเราคือน,นิพพาน ถ้ากําลังใจยังไม่ถึงนิพพานเรามาข้างสวรรค์หรือข้างพรทธมโลกเท่านี้เราก็มีความสุขแล้วก็ท่านเทศเยอะนั่งฟังกันตั้งแต่เวลาสี่โมงเช้าถึงยี่สิบถึงเวลาหกนาฬิกาก็รู้สึกว่าไม่นานหลังจากนั้นร่างกายก็กลับลงมาเป็นวันแรมค่ำหนึ่งค้นเดือนหก เอกลับลงม,มาแล้วเขาวนี้ไม่ทันจะถือบาปรากฏวเทวดานางฟ้าซึ่งเป็นภูมิเทวดาบ้างลุกเทวดาบ้างอากาศเทวดานางฟ้าบ้างท่านนั่งกันเป็นแถวอยู่แล้วพร้อมในการใส่บาทแต่การใส่บาทของท่านเ่งเปแปลกจจกี่องค์ก็ตามไปมาณอาหารเท่าเดิมถ้าท่านมาองค์เดียว การใส่บายก็มีปริมาณอาหารเท่านั้นมาหลายองค์ต่างคนต่างใส่ปริมาณอาหารเท่าเดิมคืออิม่มพอดี <c oughs> กินอิม่มแล้วมีความชุ่มชื่นแม้จะน้ำก็ไม่ขยกความกรหายไม่มีชุ่มชื่นมากอารมณ์มีความสุขพร <c oughs> ะโตษไอ <c oughs> ในเมื่อเรามีความสุขมันก็มีความสบายทั้งทั้งวันทั้งคืนแต่ว่าท่านเอาหลายกายเกิดขึ้นมาแล้วความแก่ความเจ็บความตายมีเป็นของธรรมดาท่านใส่บาตร้ต่างคนต่างเข้าไปเป็นเพาว่าการไม่ได้นอนทั้งสองคืนติดต่อการอากาศอาการทางร่างกายประสาทมันก็เครียด ถึงเวลาประมาณสี่โมงเช้าตอนนั้นผู้เขียนปวดที่สะมากมันปวดมากผิดปกติปวดจีถึงก็ต้องนอนนั่งไม่ได้นึกในใจว่าทุกขเวทนาจงมีกับร่างกายอย่างเดียว <c oughs> จงอย่ามีกับใจของเราแ้าใจไม่เกาะร่างกายมันก็ต้องมีแต่เราไม่สนใจมันมันเจ็บก็เชิญเจ็บ มันปวดก็ทนปวดมันจะเจ็บจะปวดไปไม่นานนักไม่ช้าร่างกายนี้ก็พังใน,นเมื่อร่างกายนี้มันพังมันก็ไปไหนก็ไม่มีใครเขาต้องการร่างกายที่พังแล้วทอนไม้ที่ไรประโยชน์ยังดีกว่าร่างกายที่เนนาไม่ช้าเรากับร่างกายจะแยกกันจุดที่เราจะไปนั่นคือพรหม พอคิดเพียงเท่านี้ก็เห็นภาพองค์สมเด็จพระเจินศีคือพระเจ้าชัดเจนแจ่มใสมากกะลงพุทธท่านมาหน้าตักประมาณแปดสอกเศษเศษสวยๆกงามมีจับปนางสีและสมิลประการทรงแย้มประโอดเมื่อประเดี๋ยวขั้นก็หายไปแต่ใจยังนึกถึงภาพอยู่ใจยังจับภาพอยู่พอสักครู่เดียวก็ดินเสียงผู้หญิงเรอผู้หญงพูด <c oughs> เป็นเด็กผู้หญิงยืนอยู่บนยอดไม้ด้วยว่าหลวงพี่หลวงพี่หนูอยู่ที่นี่งันหน้าขึ้นไปก็ปรากฏว่าเป็นน้องสาวคนเล็กเธอตายตั้งแต่อายุสี่ปีเมื่อเธอคลอดออกมาแล้วรู้สึกว่าขณะที่ทรงตัวได้เธอไม่ยอมนอนกับแม่นอยกับผู้เขียนตั้งแต่ตัวเล็กๆ จะไปไหนก็ต้องอุ้มไปด้วยไปโรงเรียนก็ต้องมาไปด้วยแต่สิ่งที่เธอเคร่งครัดทุกอย่างถ้าแม่สั่งจําได้ดีมากและปฏิบัติได้ดีถ้าพี่ปฏิบัติพลาดน้องจะเกอนว่าแม่สอนอย่างนี้นะพี่นะแม่ไม่พูดอย่างนี้แม่ไม่ทําอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นน้องสาวที่ดีมากแต่ว่าเธอต้องมาตายมือายุสี่ปี หลังจากเธอตายไปแล้ววันนั้นก็หลายปีหลายปีมาไม่พบเธอเธอบอกว่าหลวงพี่หลวงพี่ปวดที่สามากหรือไงก็ไปเห็นข้ากระเบอืเบอน้องที่ปวดมากเธอชื่ออบุบลก็เธอก็บอกว่าประเดี๋ยวพ่อจะมาถามว่าพ่อไหนเธอบอกว่อพ่อินอินพ่อไปอินท่านจะมารักษาให้ ถ้าถามว่าหนูเวลานี้อยู่ที่ไหนเธอก็บอกอยู่ชั้นปรินิมิตวัสสวัสดีก็ถามว่าบุญอะไรที่อยู่ชั้นปรินิมิตวัสสวัสดีเธอก็บอกว่าที่แม่สอนกรรมฐา,านว่าพุทโธ <c oughs> หนูทํากรรมฐานได้ดีเป็นชานสี่แต่ว่าเวลาที่จะตายเวลานั้นพี่ไม่อยู่ไปข้างนอกบ้าน <c oughs> น้องป่วยหนัก มีการอยากน้ำละร้อนภายในมากเลียกหาพี่ไม่พบจิตก็เลยวุ่นวายไปหน่อยคิดถึงพี่ท,ทั้งทั้งที่ในอากาศก็มีเทวดามีนางฟ้ามากมาชวนให้ไปอยู่ในี่สุดคอยพี่ไม่ไหวก็ต้องไปถ้าไปฉันปนิมิตว่าสาวัสดีเพราะว่าตายเน่าชานไม่ได้เข้าชานตายเป็นกำลังเศร็คุนฌานสี่พอเธอพูดตอนนั้นก็ปรากฏว่าเท้าโกสีคือไปอินททกออกมา พอท่านมาถึงท่านก็มาในรูปเต็มอัตราคือเขียวป๋อไปเลยมาถึงเต็มที่มีรองเท้าก็สวยเครื่องแต่งกายก็สวยอีกสององค์ลุกขึ้นทําท่าจะกราบ <c oughs> ท่านก็ยกมือห้ามพระผูะคุณเจ้าอย่ากราบผมเลยครับอีกสององค์ก็บอกว่าอาตมาทั้งสององค์ยังไม่เป็นปะโสดาบัน แต่ว่าท้าโกศีเวลานี้เป็นพระโสดาบันขึ้นไปนานแล้วอาจจะเป็นพระอริยเจ้าบางสงฆ์ก็ไหวได้แต่บอกไม่ควรขอรับร่างกายของท่านเป็นพระไม้จใจยังเป็นพระไม่สมบูรณ์แบบก็ตามแต่คนถือศักดิ์สรีของพ้าเหลืองเข้าไว้ก่อนแล้วรักษาฌานาสมาบัติวิปัสสนาญาณที่พึงทําได้อย่างนี้ใช่ได้วันนี้ผมจะมารักษารักษาลูกชายผมเธอปวดที่สรบมาก ถ้าทั้งสององค์ถามว่าเป็นลกอะไรท่านบอกก็ไม่ต้องถามแต่ <c oughs> กงกอดกงรมวร่าลูกชายคนนี้เป็นนักรบทุกชาติเป็นชีวการรบจะมีการเข่งข่าซึกนและกันคำทั้งหลายเราถึงแม้ว่าเราจะมีบุญมากเท่าไหร่ก็ตามมันก็ตามทันมันก็มาเบียดเบียนในที่สุดท่านก็มาใกล้ๆบอกว่าคุณขออภัยนะครับ ถ้าก็มือมาที่ที่สะสองมือทำเหมือนก็กรอบของทิ้งกรอบไปครั้งหนึ่งแล้ววางทิ้งกรอบครั้งหนึ่งก็ทิ้งกรอบครั้งหนึ่งไปทิ้งมันเบากว่าเยอะอีกครั้งทิ้งเบาเยอะอีกครั้งทิ้งหายเลยเธอเลยบอกคาถาให้บอกคาถาบทนี้มีคาถาอยู่สี่คำถ้าคุณจะรักษากันอย่าเป็นโรคอะไรก็ตามทั้งสามองค์เนี่ย การอยู่ในป่าของคุณจะไม่อยู่ในป่าเฉพาะคราวนี้คราวเดียวต่อไปการทุดดงจะมีเรื่อยทุกปีจนกว่าจะครบสิบปีถ้าจะาป็นอะไรขึมาจะปวดที่ศารปวดท้องปวดอะไรก็ตามใช้คาถาสี่คำนึกกรอบแปบผมทํานี่แล้วก็เวลาจะทํานึกถึงผมผมจะมาช่วยแค่กรอบที่สามครั้งจะหายทันที ต้องขออภัยท่านผ้ฟังท่านผมอ่านคาถานั่นลืมคาถาสี่คำนั่นลืมจริงๆเพราะท่านบอกว่าถ้าจะทําให้คนอื่นต้องยกครูหนึ่งสลิงถ้าทํากันเองระหว่างพระก็ไม่ต้องยกครูแต่ที่ต้องลืมก็เพราะอะไรเพราะว่าต่อมาชาวบ้านปัวที่สะบ้างเป็นโรคอะไรบ้างก็ให้กรอบกรอบให้ก็หายทันทีแต่สลิงบางคนก็ให้บางคนไม่ให้ถ้าคนไหนไม่ให้คนกรอบ ป่วยตามนั้นโดยคนโกงเขาสามครั้งเลยบอกสลาเลิกกระถาบทนี้ไม่ใช่กันพราไอคนเร็วๆมันมีมากแต่ความจริงถ้ากระถาบทนี้ถ้ามีอยู่เวลานี้นะอาจจะมาก็คงไม่ป่วยเท่านี้เ้าท่านหลายที่ป่วยป่วยก็คงจะมีมีประโยชน์มากคงจะหายโดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกไหลคงจะไม่เกิดถ้าเกิดก็หาย ชีวิหน้าเทียนใดที่คาถาเขาไปยินท่านให้ไว้แล้วก็หายไปแล้วไม่กล้าขอท่านใหม่เพราะเรื่องกฎของกรรม <c oughs> ต่อมามหายเจริญรคแล้ว่างก็นแนะนําต่างๆแนะนำทั้งวิธีลีลาการปฏิบัติทั้งเรียกประชุมเทวดามีทั้งภูมิเทวดารุก,กเทวดาอากาศเทวดาเพราะพระทั้งองค์นี้ลูกชายฉันนะ่ ถ้าจะไปที่ไหนก็ตามให้ตามมารักขาในเขตของตัวถ้าท่านจะไปพ้นเขตให้แจ้งเทวดาในเขตนั้นตามรักขาต่อไปอย่าให้มีอันตรายนะถ้าลูกของฉันมีอันตรายเมื่อไรพวกเธอมีโทษหนักและอีกสององค์นี่เหมือนกันขั้นฐานานะที่ท่านเป็นเพื่อนกันไป่พผูดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่างลุกคนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พระอริยาเจา้าจะเป็นปุถุชน ถือว่าเป็นบุคคลเพื่อทําลายเป็นบุคคลเพื่อทาลายหวังทําลายกิเลสให้เป็นสมุทเฉติวารถึงแม้ว่ายังมีความดีไม่ครบถ้นแต่ความดีก็ยังมีอยู่ทุกวันเพิ่มพูนทุกวันต้องรักษาไว้อย่าให้มีอันตรายไม่ได้ต้องรักษาเช่นเดียวกับลูกชายของฉัน <c oughs> ทั้งกล่าวแล้วทั้งกลับไป เมื่อไปแล้วพวกเราก็มานั่งอยู่มันก็มีความสุขที่ว่าไอที่ตรงนี้นะเราอยู่กันมาเกือบสิบวันอยากจะย้ายก็ค,คิดว่าจะย้ายไปที่ไหนดีพอคิดว่าจะย้ายไปที่ไหนดีก็ปรากฏปีคนแก่คนหนึ <c oughs> ่งแกยุประมาณทัหกสิบปีท่านเดินทางมาเป็นคนป่าท่าทางคนป่าช,ชัดๆมีมีดเหน็บขัดหลังมีย่าม ส่อะไรบ้างก็ไม่ทราบในย่ำลายโกตันเดินมาจะเห็งเข้าทางกเข้ามานั่งนั่งยกมือไหว้พอถึงท่านถามเลยบอกว่าท่านสามองค์อยากจะย้ายที่ใช่ไหมครับถามว่าทําไมโยมจึงรู้โจงแกก็บอกว่าไอ้เรื่องที่ผมจะรู้พราอะไรไม่ใช่นาทีของท่านแต่ <c oughs> เพียงแ่ว่าท่านอยากจะย้ายใช่ไหมเขาตอบว่าใช่ ท่านก็บอกว่าถ้าจะย้ายท่านก็ย้ายไปฝั่งทิศตะวันตกของอำเภอศรีประจันด้านน้อยมีดินแดนที่มีความสำคัญอยู่จุดหนึ่ง <c oughs> นั่นคือดอนเจดีเจดีที่พระนเรศวรมหาราชมันจุเครื่องกษัตริย์ที่มหาวราชแต่งตัวเวลานั้นทั้งของเงาทั้งมีดอะไรก็ตามทั้งหมดเครื่องแต่งกายทั้งหมดมาฝังไว้ที่นั่น ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝังไว้ฝังไว้เป็นการทำลายพมา่ายับยั้งพมา่าเรียกว่าเหยียบย่ำพม่าอเลยกันไม่ให้พมา่าโง่ขึ้นอีกทั้งนี้เพราะอะไรเพระาะว่าพม่าโกนไทยมามากแล้วก็การกระทาเขานั้นก็มีพระอระหันต์หลายองค์ร่วมทําเป็นคํำพยากรณ์พระอรหันต์ด้วยเป็นคำสาปของมรนดาพระคณนาจารย์ทั้งหลายด้วยว่าต่อไปพม่าจะมีแต่ความย่อยยับ แต่ก่อนที่พม่าจะย่อยักษ์มันก็จะทําลายประเทศไทยอีกสองสามวาระในที่สุดเมืองหลวงว่าประเทศไทยก็ต้องย้ายไปอยู่ที่บางกอก <c oughs> และสถานที่ตรงนี้จะก็สัตว์ที่บางกอกคือที่กรุงเทพก็จะมาสร้างให้เกิดมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นสวยสดงามสร้างเพิ่มเติมได้แก่ราชการที่หกธรรมยากรตามนั้นโยงแก่ผู้ไดฟัง ถามโยมแก่ว่าโยมอยู่ในที่นั้นหรือท่านบอกว่าผมอยู่ครับผมอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเวลาที่เขาจะทําเขาบวงสรวงแล้วเขาก็เชิญเทวดาแลวถามว่าในเมื่อเขาเชิญเทวดาโยามทำไมยังรู้ท่านบอกว่าท่านเป็นลูกศิษย์เทวดาใหญ่ถามว่าท่านเป็นใครพบดีหมดเวลาบรรดาย่ายงพุทธวชิชาทั้งหลายโดยทนหน้า วันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแต่บรรดาแต่พุทธศาธนสนิชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี